ช่วงนี้คนโพสต์สรรเสริญรอเก้ากันเยอะเป็นพิเศษ แล้วน้องสามกีบก็มากวนถามว่าอยู่ในรัชกาลที่สิบแล้ว ทำไมไม่สรรเสริญรัชกาลที่สิบบ้าง ทำไมเขาจะไม่สรรเสริญ พวกเวรไม่สนใจดูกันเอง ที่ตอนนี้คนโพสต์ถึงรอเก้ากันเยอะ ก็เพราะพวกมึงลามไปบูลลี่รอเก้ากันเยอะไง คนเขาก็เลยต้องมาตามแก้ สิ่งที่มึงหยาม ขนาดใครจะโพสต์ถึงรอเก้า พวกมึงตามไปรุมด่าเขาถึงบ้าน แม้บางโพสต์เก่าแล้ว พวกมึงยังไปขุดมาด่า จนคนไทยทั่วประเทศ เขาพร้อมใจโพสต์ให้พวกมึงเห็นว่า ว่าเขาไม่กลัวพวกกระจอกอย่างมึงไง แล้วทำไมพวกมึงไม่เสือกถามตัวเองบ้างว่า อยู่ในรัชกาลที่สิบแล้ว นอกจากมึงไม่เคยสรรเสริญรอสิบแล้ว มึงยังตามไปหมิ่นพระเกียรติรอเก้า ผู้ล่วงลับอีกด้วย ทำไม ทำไม จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไร รอสิบท่านบริจาคไปมากแค่ไหนแล้ว พวกมึงแกล้งทำตาบอดไม่เห็น ทีพิมพรีพราย และบังบาคาร่าบริจาคนิดเดียว เห็นพวกมึง สรรเสริญราวกับเป็นแม่พระมาโปรด หกร้อยสามสิบเก้าทับสองพันยี่สิบเอ็ด ราชทรัพย์ส่วนพระองค์ หลายพันล้านที่พระองค์ทรงบริจาค พวกขี้กลากไร้สมองมองไม่เห็น ช่วยโรงพยาบาลและเรือนจำไม่ลำเค็ญ ทรัพย์ล้วนเป็นส่วนพระองค์จงเข้าใจ ทรงประทานโฉนดที่ดินทุกถิ่นที่ พวกอัปรีเห็นความดีท่านหรือไม่ โดนบางปันให้เคร่งเครียดเกลียดฝั่งใน แล้วคิดไปว่าเบิกเนตรทุเรศจัง ชอบเย้ยหยันสถาบันมั่นในจิต พุ่งเข้าขวิดชาวประชาเป็นบ้าหลัง ใครสรรเสริญไม่ไปรวมร่วมชิงชัง พวกบ้าคลั่งเข้าไปบุกไปคุกคาม ชีวิตแย่ก็โยงด่าหมั่นหาเรื่อง มัดกษัตริย์โยงการเมืองหาเรื่องหยาม เป็นควายงงที่หลงกลของคนซาม ชอบพูดตามชอบใช้สิทธิ์ใช่คิดเป็น ก่อนบ่นว่าความศรัทธาอย่าบังคับ ใครแน่ครับที่คุกคามตามเคี่ยวเข็น คนศรัทธาถูกเขย่าทุกเช้าเย็น ตามสงสัยใหญ่ไม่เห็นเหมือนพวกมัน ราชทรัพย์จำนวนมากมันอยากปล้น อ้างเป็นทรัพย์ประชาชนทุกสิ่งสรร ไม่นึกถึงน้ำพระทัยทรงให้ปัน มโนฝันว่าเงินนั้นภาษีกู พี่คนดี หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่